มาที่กองละครบุพเพร้อยร้ายกันบ้างนะคะ ของค่ายบอดคาสต์ไทยเทเลวิชันค่ะ ละครเรื่องนี้ก็เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้นะคะ
ค่ะ
ที่สำคัญค่ะเป็นการกลับมาเจอกันในรอบ สี่ ปีของเชียร์ที่คำพรและเต้ยพงศกรค่ะ เปิดให้เข้ากองครั้งแรกแล้วแล้วเราก็ไม่พลาดไปเก็บภาพมาให้ชมกันนะคะ เป็นฉากกวนๆค่ะที่เชียร์รับบทเป็นมุกมณีรองบกเว็บไซต์ต้องปั่นหัวชินกฤษทนายความหนุ่มก็รับบทโดยหนุ่มเต้ยนี่แหละค่ะ ด้วยกันเหมือนจะเดินเอาขนมไปให้ แต่กลับเดินผ่านไปด้วยท่าทางยียวนทำให้ชินกฤษเนี่ยเสียหน้า ในเรื่องก็ยังมีไบรท์รพีพงษ์แล้วก็ลีน่าลาลินามาร่วมเข้าฉากด้วยนะคะ ถึงจะเป็นฉากสั้นๆค่ะ แต่ว่าผู้กำกับพี่น้อยสมุทรถ่ายอยู่หลายมุมเลยค่ะ เพื่อเก็บความยียวนแบบนี้
ค่ะ
<laughs> ของเชียร์ให้ได้มากที่สุดค่ะ
Character อะตอนแรกอะเชียร์แบบ คือก็โอเคนางเอกเนี่ยมันก็จะมีแผนอะไรที่อยากจะป่วนพระเอกอยู่แล้วแหละ แต่ว่า พอมาหน้างานปรากฏว่า คือกวนได้แบบเกินเบอร์ไปอีก คือพี่น้อยแบบว่าขออีกเอาอีกอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกอะค่ะคือแบบเล่นนี่ขนาดแค่คิวที่สองเองยังรู้สึกว่าโหจัดจ้านอะดีกรีของ
ครับ
queen แห่งการปั่นหัวผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเออ
เดี๋ยวก็ปั่นกันไปกันมา เดี๋ยวผมก็จะปั่น่คืนบ้าง
ใช ใช่
โอ้อยากเห็นเต้ยปั่นคืนบ้างเลยนะคะ <laughs> ว่าจะสนุกแค่ไหน
อยากเห็นเต้ยถอดมากกว่า
เฮ้ย